ดูนี่ครับกระป๋องนี่เขียนว่าผงอาบน้ำเทวดาด้วยนะครับ
อ่าจริงๆเลยนะอยากได้คนไปลองอาบน้ำที่ใช้ผงนี้จริงๆเลยนะ
ครับ แหมก็น่าจะบอกกันก่อนนะผมไม่ได้เตรียมคนมาซะด้วยสิ
อืม
โอ้โห
ถ้าจะเป็นคุณฟูจิวาระอีกล่ะครับ
โอ้ยนี่มันผมเนี่ยใช่ไหม
ผมจะไม่ได้สินะครับ ไหวไหมฮะ
ไหวหรือเปล่าคงจะไม่ไหวครับพี่ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอะครับ
แหมแย่จังเลยนะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยแต่ถ้าหากว่ามีกางเกงว่ายน้ำนี่ก็คงไม่มีปัญหานะครับ
อ่าแบบนี้ใช่ไหมพี่พร้อมแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ว้ายนี่คุณพกมาด้วยอ่ะ
นี่ไง ฮะพกมาครับพี่ครับ
โอ้
ใส่เกงว่ายน้ำมาทำไมเนี่ย
อ่าไงล่ะ
แหม
เอาละสบายตัวแล้วเราเอาเลย
เยี่ยมเยี่ยมลงไปเหมือนลงอ่างตามปกติเลยอืม
อ่าน่ะพร้อมแล้วครับพี่วันนี้ ฮะรู้ตัวครับพี่มันก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม
อืมอิจฉ
อ่าไหน
นี่ก็เหมือนกับแช่อ่างน้ำปกตินะครับ
า
อ๋อเหรอ
อ่า
ยืดขาหน่อยฮะยืดขาหน่อย
อายืดขาฮะ
อ่าครับเทให้ทั่วเลยครับเทให้ทั่วเลยครับ
อ้ออิจฉาจังเลยอ
อ่าเทแล้วครับ
อืมอย่าง
ะ
เท
นั้นอ่า
สุดยอดเลยพี่
อ่า
ใส่เยอะๆเลยพี่มาเลยมาเลย
อ่า อ่า
คนหน่อยคน
เดี๋ยว
อ่ะมันเป็น
เอาล่ะทุกท่าน
อยาก
ยังไงบ้าง
ช่วยกัน
ได้ใส่เหรอ
เนี่ยฮะ
คนหน่อยครับคนให้
โอ้
มันชักข้นขึ้นแล้วเนี่ย
ทั่วนะครับช่วยกันคนหน่อยครับอืม
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ่า
เอ๊ะมันเริ่มข้นขึ้นเอ๊ะแล้ว
อ่าคนคนหน่อยครับอ่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วมันจะ
อ้าว
เอ้ย
ยังไงอ่ะ
อ้าวอ้าว
เอ้ยเดี๋ยวที่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
อย่าบ่นสิ
อ่า
เอ้ย
เออ
คุณจะมาแล้วพุงลงไปทั้งตัวเลยลงไปทั้งตัวเลย
นี่มันอะไรยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่มันดูข้นขึ้นนะเนี่ยเอ้ย
อืม
อ๋อเหมือนจะเอาตัวขึ้นไม่ได้แล้วครับพี่เอออุ้ยมันติดอยู่เนี่ยดูสิอุ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ดูสิขณะที่
มันหนัก
เอ๊ะนี่มันนี่คืออะไรอ่ะ
คนมันยังไม่ลงไปเลยอะ
โอ้โห อุ้ยอึดอัดมากครับพี่โอ้ยผม
ดู
ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะแน่นขึ้นนะครับ
ขยับตัวไม่ได้เลย
แน่นฮะแน่นฮะ
มันไม่ถนัดเลยอะฮารุนะ
ดูสิครับกดไม่ค่อยลงแล้วครับ
โอ้ยอ่ะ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 
อ่า
อุ้ย
โอ้ย
อ่าแน่นใหญ่แล้วแน่นแล้วไม่มีที่ขยับตัวแล้ว
แน่นไปแล้วครับ เฮ้ยจริงๆด้วย
และนี่แหละครับ เห็นไหมครับแม้แต่ไม้เอาลงไปแทบไม่ได้เลย
โอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะ
แน่นมากเลยอะครับเนี่ย
นี่ครับอุ้ย แน่นไปหมดเลยเป็นไง
ฮะโอ้อึดอัดมากครับโอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห
เออ
และนี่แหละครับเรื่องมหัศจรรย์ของฮอรัสผงอาบน้ำเทวดานั่นเองครับ
ติดอยู่
โอ้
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 ว้าว
สุดยอดเลยอ่ะเพิ่งจะเป็นแบบนี้ครั้งแรก
ดูสิ
คุณเต่า
ไม่น่า
โอ้
หายครับ
เชื่อนะ
เนาะเนาะ
ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะครับอธิบายที
<coughs> ความลับของผงอาบน้ำเทวดามันอยู่ที่การซึมซับน้ำนั่นเองที่จริงนะครับ ที่ซุกะเขาใส่น้ำไปตะกี้เนี่ย เขาเรียกกันว่าสารโพลิเมอร์ดูดซับน้ำสูง
ครับ
อันสารโพลิเมอร์นั้น
อ๋ออ๋อ
จะทำให้โมเลกุลน้ำจับตัว
โอ
อ๋
้
กัน
ออย่างนี้นี่เองอะ
และก็จะทำให้เกิดการซับน้ำได้เป็นจำนวนมากนั่นเองครับนี่คือหลักการทางวิทยาศาสตร์ของมันแหละครับก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ฮะแล้วไงอ่ะ อ๋อเอ้ย
ผมจะอธิบายนะครับนี่ครับสมมติว่านี่คือโมเลกุลนะครับมันจะรวมตัวกันจับเป็นก้อนกลมๆแข็งๆแบบนี้นะครับและพอเป็นแบบนั้นแล้วก็จะเกิดช่องให้น้ำเข้าไปพันเกี่ยวรวมกันเอาไว้
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็จะไม่ให้มีน้ำไหลเล็ดลอดออกมาและตรงนี้แหละครับคือวิธีการดูดซับน้ำแหละครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ตะกี้เนี่ยเรากะไม่ถูกใช่ไหมครับว่าเราสามารถดูดซับน้ำได้เป็นจำนวนเท่าไหร่
เออ
หนึ่งกรัมอย่างน้อยก็ดูดซับน้ำได้ประมาณหนึ่งลิตรนั่นเองล่ะครับ
เอ
โอ
แต่ผ้มว่ามันดูดซับได้มากกว่านั้นนะครับ
เหรอ
แต่ก็มีนะครับที่หนึ่งกรัม สามารถดูดซับน้ำได้เต็มที่ถึงสามลิตรด้วยกันนะครับอืม
เอ๊ะงั้นขอลองจับดูได้ใช่ไหมคะขอลอง
เออไม่มีปัญหา
อุ้ยเดี๋ยว
จับดูหน่อยนะ
จะไม่มีปัญหา
ก่อนแล้วนั่นจะจะควานหาอะไรอ่ะ
โอ้ หนักนะเนี่ย
เออเอ
ฮะ
ฮะ
ฮะจับ
อ
นั่น
ไปตรงนี้
เออ
ทำไมจะต้องไปควานตรงนั้นเออ
ไอจังตัวนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออนี่รายการเยาวชนนะครับอืม
โอ้เหรอโอ้ตะกี้โมเลกุลนี่แน่นเชียวอ่ะ
นะครับ
อ่า
โอ้
แห
ไอ้
คิดอะไร
ม
ทำอะไรอ่ะ
คิดอะไร
อืมเอาละครับกลับเข้าเรื่องก่อนนะครับ
นะ
สารที่ใช้ดูดซับน้ำไว้มีประโยชน์มากเวลาที่ฝนตกมามากอ่าอ่าสุกะโชว์เลย
โอ้
อ่าครับคืออย่างนี้นะครับดูนี่นะครับข้างบนเป็นทรายนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นตัวดูดซับน้ำนะครับในเวลา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่ฝนตกลงมานะครับน้ำจะค่อยๆซึมจากด้านบนค่อนข้างเร็วและตัวที่จะทำหน้าที่เป็นตัวรักษาน้ำเอาไว้ก็คือสีขาวนี่แหละครับนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะลองเทน้ำลงไปนะครับแล้วก็สังเกตสีขาวดูให้ดี
อืม อืม
เอ๊ะมันจะเป็นไงนะ
นะครับ
อืม
เอาเลยครับ
เออนั่นสิ
อืมอ่า
เอ๊ะนี่นี่มันจะเป็นไงอะฮะ
อยากเห็นจังเลยอ่ะ
อ่าดูนะครับเรากำลังเทน้ำลงไปแล้วนะครับ
เห็นแล้ว
ครับเท
นี่แบบ
ซึมลงไป
แล้วครับ
นี้ครับ
เร็วมากเลยจากทรายครับ
ครับ พอลงไปชั้นนี้เป็นโพลิเมอร์ส่วนนี้แหละจะเป็นที่กักเก็บน้ำไว้ได้นานและให้น้ำต้นไม้ได้ไปอีกนานด้วยนะครับ
โอ้โห work มากเลยอ่ะ
อืมอันนี้คือคุณสมบัติของมันนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับทุกท่านครับเรามาช่วยกันรักษาโลกให้เขียวชอุ่มกันดีกว่านะครับ
อ๋อ
ได้ฮะ
โอ้จริง
ดีครับนะ
อย่าลืมนะครับทุกๆคน
เอา
อืมแล้วก็ยังมีอะไรที่ใช้สารชนิดนี้อีกหรือเปล่าครับ
อืมจะว่าไปมีของใกล้ตัวอีกอย่างนั่นก็คือแพมเพิร์ส
อ๋อ
แพมเพิร์
นั่นเอง
อ๋อ
สโอ้จริงๆก็อยากรู้นะว่าปกติแล้วใช้
อ๋อเหรออย่างนั้นเหรอ
อืม
ซับน้ำได้สักเท่าไหร่นั่นนะอยากจะรู้ว่าแซมเพิร์สรับน้ำได้เยอะไหมนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันละเนาะ
อ๋อ
พูดถึง
อ่า
อ่า
แพมเพิร์สมาเลยครับ
อ้าวเฮ้ย
ตายแล้วนี่
อ้าวเอาเลยเห
นี่
ไง
รอ
คุณใส่แพมเพิร์สมาร่วม
น้อยตัวจริงเลย
บ้า
รายการกับเราเหรอเนี่ย
เอาละครับเราจะเริ่มการทดลอง
น้อยครับ
นะครับด้วยการ
เอ๊ะ
นี่ไง
ค่อยๆเท
ค่ะ
ครับ
น้ำลงไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับทางด้านนี้เรา
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ได้เตรียมน้ำหนึ่งร้อยซีซีเอาไว้ห้าสิบแก้วด้วยกัน
อ่า
โอ
นะครับอื้ม
เอาเป็นว่าไอ้จังทดสอบก่อนเลย
เอ๊ะไม่เลวเลยนะเนี่ย
เจ๊จะทำอะไรของเจ๊เนี่ยฮะ
เจ๊เอาอีกแล้วอ่ะ
ขอโทษเจ๊ลืมตัวไปหน่อยอะ
เทสิครับเออเทลงมา
งั้นเทแล้วนะ
ไม่ต้องมองดิเทอย่างเดียวอย่ามอง
อ้าว เทไปแล้วครับเทไปแล้วครับเทอย่างเดียว
โอ้โห อะไรเนี่ย
เพิ่งจะใส่ไปร้อยซีซีรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ไงพี่เปียกหรือเปล่าอ่ะ
เหมือนไม่มีน้ำเข้าไปสักนิดเดียวอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
ใช่
เฮ้
ไม่เปียกเลยจริงๆด้วยอ่ะ
เขาก็เทไปหมดแล้ว
แห้งเลยเหรอ
ใช่ไม่เปียกเลย
นะ
อ่าคุณฟูจิวาระลองเทบ้างสิ
สินะ
อ่าแล้วนี่ตอนนี้ยังไม่เปียกนะครับเชิญเลยครับเชิญเชิญ
เอาละครับผมจะขอเทบ้างแล้วนะครับเทแล้วนะเอ๊ย
เอาเลยเอาเลยอ่าเทเลย
อ่า
ยังไงเอ๊ะงั้นก็จะเททางด้านหลังบ้างดีหรือเปล่าอ่ะ
นี่ เทลงไปเลย
เออ
เออ
นี่ไม่รู้สึก
อ๋อเอาเขย่า
อันนี้ไง
เลยนะครับไม่รู้สึกว่าเท
ด้วยมีเขย่าด้วย
อ่า
น้ำกันอยู่เลยนะ
ครับ
ตอนนี้เทไปแล้วหนึ่งลิตร
เทด้านหลังเดือ
เออ
ครับ
ครับ
อ๋อหนึ่งลิตรแล้วเหรอ
เอ่อ
เป็นพันซีซีแล้วนะ
เยอะขนาดนั้นแล้วเหรอ
รู้สึกว่าชักจะหนัก
ครับเนี่ย
เออ
แล้วครับ
โอ้หนักครับ
ตุงตุงครับ
เออ และตอนนี้ก็ผ่านไปสามลิตรแล้วนะคุณ
สามลิตรแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ลองจับจับตบตบดูซิ
อืม
เฮ้ย
ว่ามัน
โอ้
อย่ามาตบกับ
หนักไหม
ดูสิ
ผมนะ
โอ้โห
ลองใส่ไป
ฮะ
ครับ
อีกนะ
เริ่มห้อยครับ
ตบระวังด้วยนะตบระวังด้วย
ตบจับกันเพลินเลยนะไม่อายมั้งเหรอ
อ่า ไม่ขาดครับยังเอาอยู่
นี่
พูดไปได้
อ่า
โอ้ดู
โอ้โห
อ่าครับ
อ่ะ
สิครับ
ยังได้อยู่นะครับ
เก็บน้ำได้เยอะมากเลยครับ
เอาเข้าไป
เป็นไงเป็นไง
และตอนนี้นะครับโดยรวมๆแพมเพิร์สอัน
โอ้โหมันหนัก
โอ้โห
นี้สามารถรับน้ำได้ประมาณ สามจุดสอง ลิตรกันเลยทีเดียวสุดยอดไปเลยนะครับ
เออใช่
สามารถรับน้ำได้ขนาดนี้
อ๋อ
โอ้ลืมไปเลยแหวนที่เราทำไว้ตอนต้นรายการ
อุ้ย หนักมากอ่ะ
อ๋อเขา
ครับอันนี้
เราไม่ได้พูดถึงมานานแล้วนะเนี่ยเออแหวน
อืมเออ
ครับ
แหวนแหวนแหวนอยู่ไหนอะ
เออเออ
เออนั่นน่ะสิ
อ้าวจริงด้วย
อ๋อ
เอ๊ะ
เออใช่
เออ
เออเขาอยากได้
อ้าว
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
ฮะครับ
ตอนนี้แหวนของเราน่าจะเสร็จแล้วนะครับคุณอิโนโมโตะช่วยแกะออกให้หน่อยได้ไหมครับ
นี่ไม่สงสารผมเลยเหรอเนี่ย
สู้สู้
ผม แหมเทวดาของเรากลายเป็นลิงเชมเปนซีไปแล้ว
โอ้โห
ฮะ
เออคือเออ
เออ
อ้าว
ดูเอาหลุดอ่ะ
เอาหล่นอีกแล้วว้ายหนักหนักหนัก
เจตนาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าถือสิเอ้า
อ่า
โอ้ไม่สะทกสะท้านเลย